สตาร์ทแล้วยกล้อลอยนะ พวงมาลัยหนักครับ ลูกหมากกระรวมต้นไหม ครับผมรถ L4018 นะครับมีอาการ พวงมาลัยหนักนะครับเสร็จหน้ากล้องก่อน พวงมาลัยหนักนะครับ บอกลูกค้าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็ ยังบ่หายนะครับ ก็เลยให้ผมออกมาเบิ่งให้นะครับ เดี๋ยวเป็นน้ำอย่างเดี๋ยวผมสิ ไล่ระบบให้พี่น้องเบิ่งพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเอารถขับมานี่ครับ เดี๋ยวจะถอดชุดกลไกออกมาตรวจสอบนะครับ นี่ครับ ขันน็อตตาไก่2ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็น็อตยึดเพลาตัวนี้นะครับ เอาชุดกลไกตัวนี้ออกมาเบิ่งนะครับ ถอดกลไกของพวงมาลัยออกมาแล้วนะครับ สีอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถอดออกมาปุ๊บมาเช็คเบิ่งกากบาทเลยนะครับ เช็คเบิ่งตัวนี้ซะก่อนนะครับ ปกติอยู่ เบิ่งตัวนี้ครับติดแข็งเลยครับ นี่ แข็งเลย นี่ครับนี่คือปัญหาของ L40 ตระกูล L40 ตระกูล L36 ครับ สิเป็นคือกันครับ ถ้าพวงมาลัยแข็งเบิ่งจุดนี้เลยนะครับ คลิปนี้นำความรู้มาฝากเลยครับ ตระกูล L40 ตระกูล L36 นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ถ้าบ่เปลี่ยนตัวใหม่ก็ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้กากบาทมัน มีอิสระแล้วก็ สามารถดิ้นได้ปกติคือเก่านะครับเดี๋ยวผมสิเอาน้ำมันเบนซิน ล้างใหม่ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่า มันสิกลับคืนเป็นปกติคือเก่าบ่นะครับ แต่เฮ็ดบ่เฮ็ดจังซี่ก็มีแต่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนมาอีก7 บาท
ตัวนี้ชุดนี้มัน400กว่าบาทเองนะ หรือว่า1,000กว่าบาทผมก็จำบ่ได้กัน
คือว่าเมื่อนึงคือเมื่อวานเมื่อก่อนนี่คือว่าไปเอารถแต่รถหยัง
รถนี้ละ
เดี๋ยวมาโยกเบิ่งนะครับ
ตัวนี้มันแน่นโพด
ไปเปลี่ยนหมอกของ
เริ่มมอนละ เริ่มมอนละ ลื่นบ่ลื่นจักหน่อยบ่
ไปนี่นะ ติดกึ๊กอยู่เลย
ยังมีจังหวะหนึ่งอยู่บ่
เออ
นั่นแหละ เป็นอิสระแล้วครับ นี่
อย่างคนที่เข้าแต่ตลาด
ถ้าอิสระสิจริงได้แบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวประกอบกลับคืนเข้าไปนะครับ เรามาลองเบิ่งครับ ประกอบคืนเรียบร้อยแล้วครับ ไหนเจ้าสตาร์ทลองดูไปทีนี้ เบาปะ มื่นรวยๆไปทีนี้ เป็นไงครับ โอเคปะ เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ วิธีแก้ปัญหาพวงมาลัยหนักนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างไหมชัยภูมิพาไปทัวร์ครับ EP นี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ